อืมขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลนาคอนเจอเบอร์คุณกฤษดินบ้างไหม แถวนี้รถติดมากเลยอ่ะไม่ขยับเลยอ่ะ โอ๊ยไฟเขียวแล้วไปดิ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล คุณกฤษดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉันเป็นตำรวจค่ะ ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
รบกวนอย่าเพิ่งถามอะไรก่อนนะคะ ตอบแค่สั้นๆว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นพอค่ะ
ค่ะ
คนที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้เขาเพิ่งให้ดอกไม้สีม่วงกับคุณใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ไงคะ
อย่าเพิ่งถามอะไรเลยนะคะ คุณทำตัวให้ปกติที่สุด คนที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้ เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมค่ะ ฉันกำลังจะถึงห้องคุณภายในอีก10 นาทีค่ะคุณไม่ต้องกลัวนะคะ
โอ้ยรถแม่งติดจังวะ
รถไม่ติดจะไปไงวะพี่
ใช้เวลามันตลกไหมเนี่ย
เห็นพี่เครียด
แม่งติดได้ทุกวี่ทุกวัน
เฮ้ยพี่ ไอ
เฮ้ยไอ้
พี่ไอ
ไอ้